สิบสี่นาทีแล้วกลับมา
สนับสนุนโดยวิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ห่วงใยคุณในทุกวันน้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง ชิลไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิต ลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ดเบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา แบ็กซี่คาร์วอชล้างแล้วเคลือบเงาทันที กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย ใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยคิวมินซีสมูทตี้โปรไบโอติก
แต่พ่อบางทีก็อับชื้นเหนอะหนะ
ต้องไลฟ์ลี่ใหม่ขอบเอวระบายเหงื่อ
ระบายเหงื่อเหรอ
ไลฟ์ลี่ขอบเอวระบายเหงื่อสามร้อยหกสิบองศา
แห้งสบาย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรปสารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือหอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ลองดิ
ยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ยาเพียแคมยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ครีมทาถูนวดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแค่ขัดย่อหลังออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาไอยาเพียแคมของนิวเจริญ
นาทีดูทีวีกด สามจุดสาม ดูมือถือกด สาม plus
มาเปลี่ยนเถอะ
ว่ายังใช้นองไหลอยู่
เปลี่ยนก็ยุ่งยากปวดหัว
แล้วถ้าเก่าแลกใหม่ได้ส่วนลดสูงสุด ห้าพัน บาท แถมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ที่โฮมโปร
แล้วยังรักโลกด้วยเพราะเรานำของเก่าไปจัดการอย่างถูกวิธีแลกเก่าเพื่อโลกใหม่โฮมโปร
เพราะรักตัวเอง ด้าเลือก Farmhouse ขนมปังโฮลวีตมีโปรตีนไม่มีคอเลสเตอรอลประโยชน์เต็มๆทุกแผ่น รักตัวเองเหมือนด้ารัก Farmhouse โฮลวีต
Food and Hospitality Thailand ครบจบที่เดียวสำหรับผู้ประกอบการ โรงแรม ร้านอาหาร พร้อมสัมมนา การแข่งขัน และเวิร์กช็อป ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่ฮหนึ่งถึงสี่ ชั้น จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมจัดโครงการ Exact Power Green ภายใต้ชื่อกิจกรรม Exact รักโลกครั้งที่หนึ่งนำทีมโดยนางกุลกัญญาทุมเสนผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการการทางพิเศษและพนักงานการทางพิเศษแห่งประเทศไทยพาคู่แม่ลูกปลูกต้นไม้จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบต้นณบริเวณพื้นที่ต่างระดับเทพารักษ์แนวสายทางของทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์
โครงการ Exact Power Green ภายใต้ชื่อกิจกรรม Exact รักโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดภาวะโลกเดือดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอีกครั้งนะคะในเดือนสิงหาคมนี้เป็นวันแม่แห่งชาติด้วยจึงจัดกิจกรรมนี้ในธีมของคุณแม่ชวนลูกมาปลูกต้นไม้โดยได้เชิญผู้ใช้บริการบัตร Easy Pass นะคะจำนวนหกสิบห้าคู่ มาร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันนี้ จะเป็นการช่วยลดภาวะโลกเดือดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ค่ะ
เรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชม อ่ะ